เต้ยจรินทร์พร เผยโมเมนต์ทำอาหารแต่หลุดโฟกัสหน้าล่าสุด ต้องบอกเลยว่าหากพูดถึงเต้ยจรินทร์พรนั้นหลายคนคงรู้จักกันดีว่าเจ้าตัวนั้นสร้างชื่อมาจากการเป็นเน็ตไอดอลในเว็บดัง และความสวยน่ารักสดใสจนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง และกลายเป็นนางเอกเบอร์ต้นในทุกวันนี้ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เจ้าตัวก็ยังคงหน้าเด็กไม่เปลี่ยน ล่าสุดเต้ยได้ออกมาเผยโมเมนต์เข้าครัวทำอาหารทาน ห้องครัวใหม่สวยสะอาดตา และเมนูที่ทำง่ายๆ แต่ออกมาน่าทานมาก และทำเสร็จแล้ว เต้ยก็นั่งชิลๆกินข้าวดูวิวธรรมชาติรอบบ้านไปด้วย ความสุขแบบเรียบง่าย และนอกจากเมนูน่าทานน่าทานที่เต้ยทำให้ดูแล้ว ก็ดูเหมือนว่าคนจำนวนไม่น้อยที่โฟกัสไปที่หน้าของเต้ย ที่ยังดูเด็กมาก นึกถึงตอนสมัยเว็บเด็กดีเลยค่ะ หน้าเด็กเหมือนสตาฟไว้เลย โอ้โห พี่เต้ย เหมือนกลับไปดูเด็กดี พี่เต้ยหน้าเด็กมาก พี่เต้ยตัดม้าเฉียง แล้วนึกถึงตอนสมัยบอร์ดเด็กดีเลยค่ะ พี่เต้ยเด็กดีชัดๆ แฟนๆถึงกับหลุดโฟกัส โอ้โห หน้าเด็กมาก